มาทอดปลากระเบน ปลากระเบนไอตัวนี้เขาเรียกปลากระเบนวงนะเธอ ที่ฉันขายหน้าแผงอะไรจ้ะ เรามาทอดปลากระเบนวงกัน ปลากระเบนวงและก็ผัดถั่วฝักยาวกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะทำกับข้าวสองอย่างจ้าวันนี้ของบ้านๆ ล้างก่อนเด้อ ก่อนทอดต้องล้างก่อนเด้อ ฉันกลัวโทรศัพท์ฉันพัง น้ำมันมันกระเด็นมาเด้อ ต้องเอาไว้ไกลๆห่างๆหน่อยเด้อ ล้างก่อนนะก่อนทอดปลากระเบนวงเขาเรียกปลากระเบนแห้งปลาเค็มเนี่ยจ้ะ แต่เขาเรียกนะว่าเขาเรียกว่าปลากระเบนวงจ้ะอร่อยตัวเนี้ยอร่อยเบ้อ อร่อยมาก จะบอกให้ นี่ไงเสร็จแล้วจ้า ทอดแล้ว หนึ่งชามละค่ะ ต่อไปก็ไปผัดถั่วฝักยาวว่าผัดกับอะไรไปดูกันจ้า มาผัดถั่วฝักยาวกับกะปิกันค่ะ ใครไม่เคยทานก็ลองทำทานดูนะคะ ใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมลงเจียวก่อนค่ะ ใส่หัวหอมกันก็ได้จ้ะแต่นี่ไม่มีหัวหอมมีแหละแต่ขี้เกียจออกไปเอา อยู่หน้าบ้าน ก็ผัดแค่นี้ใช้กะปิอะไรก็ได้จ้ะเก่าก็ได้ใส่ก็มากใส่ใหม่ก็ได้จ้ะ นี่ใช้กะปิเก่านะ ผัดให้ กะปิหอมก่อนนะ เหมือนกับผัดสตอนะจ้าแต่เจียวกะปิให้หอมหน่อย กะปิให้หอมกระเทียมให้หอม พร้อมถั่วฝักยาวจ้า นี่ถั่วฝักยาวจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลปี๊บ ผัดไม่นาน ตัวนี้ผัดไม่นาน ผัดไม่นานจ้ะ ใส่พริกสดลงไป ตำหยาบๆ ตำหยาบๆ จ้า ขอเติมน้ำสักหน่อยนะ ขอเติมน้ำสักหน่อยนะ นี่ก็จะได้นะ ผัดให้สต๊อก ไอ้ถั่วฝักยาวเฉาๆ ก็ได้นะจ้า เนี่ยจ้า ผัดถั่วฝักยาวกับกะปิจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ใครไม่ชอบกินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกนะคะ ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่พริก ช่องสากินเผ็ดจ้า พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วย ใส่จาน ใส่อะไรก็ได้จ้ะ ขอบคุณนะที่เข้ามาชมช่องสาอาหารใต้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ ด้วยนะจ๊ะ ผัดถั่วฝักยาวกับกะปิจ้ะ อาหารคนจนที่ยิ่งใหญ่ หอม นี่แหละค่ะ พร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กับข้าวมื้อนี้ก็มีเนี่ย ปลากระเบนวงทอด ถั่วฝักยาว ผัดกะปิ อันนี้เส้นขนมจีน กินกับข้าวก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้จ้ะ แล้วแต่นะ เหมือนสานี่กินกับอะไรก็ได้ ขนมจีนไม่จำเป็นต้องน้ำยาจ้ะ กินกับของพวกนี้ก็ได้จ้ะ ปลากระเบนวง ได้นี้ผักหนอกเธอเหย ผักแว่น โอเคนะจ๊ะ